ไปได้แยกให้นักเรียนปลูกตามบริเวณดินต่างๆ ไปช่วยเพื่อนหน่อย ไปช่วยหน่อยลูกช่วยดึงลูก หนูดึงขึ้นมาจับถ้าปลูก เป็นแปลงเกษตรวิธีการปลูกก็ให้มันชิดกันนิดนึงค่ะเพื่อที่จะเป็นการป้องกัน การชะล้างของอินทรีย์วัตถุของปุ๋ยออกจากพืชเรา แล้วรากหญ้าแฝกก็จะช่วย กันไม่ให้น้ำมันไหลออกไปให้มันซึมลงในแปลงพื้นที่ที่เราต้องการ ปลูกแล้วมันก็จะรักษาความชุ่มชื้นของพืชเราได้ค่ะ
ครูชวีวรรณเชื้อกุล ถ่ายทอดความรู้เรื่องการอนุรักษ์ดินและน้ำด้วยแฝก ผ่านการสอนแบบปฏิบัติจริง โดยนำแฝกไปปลูกในแปลงเกษตรผสมผสานของโรงเรียนชุมชนบ้านโคกปรง ปลูกขอบบ่อปลา และขอบสนามกันดินสไลด์
หญ้าแฝกนี่ช่วยกัน ดินพังทลายมาใส่น้ำอะค่ะ ประโยชน์ของมันก็ มีเยอะช่วยกัน ดินทรุดหรือว่า ไม่ให้ดินไหลลงมา เพราะผมก็มาขุดรอบ มีสระ มาขุดรอบสระ แล้วก็ช่วยกันรดน้ำอะครับ
ครูชวีวรรณยังสอนให้นักเรียนรู้จักการตัดใบแฝกมาแปรรูป เพื่อจำหน่ายเป็นวัตถุดิบในการจักสานให้กับกลุ่มหัตถกรรมแฝกและกกบ้านโคกปรงและหน่วยงานที่สนใจ
เราจะเกี่ยวก็ต่อเมื่ออายุประมาณ 45 วันจะได้ใบแฝกที่มีความยาวประมาณ 120 ถึง 100 ถ้าดินดีก็จะ 170 เซนติเมตรอะค่ะ
เวลาเราจะทำกลีบก็เอาหญ้าแฝกตัดให้ยาวประมาณ เท่าไหร่ล่ะ ไม่ต้องยาวมากแล้วก็ เอา พับใส่กันแล้วก็ค่อยมาตัดเป็นโค้งๆอะค่ะ แล้วตรงปลายมันก็ตัดให้มันแหลม ทีนี้ก็ค่อยเอามาทำเป็นดอก
โรงเรียนชุมชนบ้านโคกปรงได้ถ่ายทอดความรู้เรื่องการใช้แฝกอนุรักษ์ดินและน้ำและการจักสานตามนโยบายปรับลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้เพื่อให้นักเรียนเป็นเครือข่ายถ่ายทอดความรู้สู่ชุมชน
จากผลการดำเนินงานที่โรงเรียนดำเนินการที่ผ่านมานั้น <coughs> โรงเรียนได้ดำเนินการทำให้ มีโรงเรียนในเครือข่ายที่มาต่อยอดเกี่ยวกับในเรื่องของการ ปลูกหญ้าแฝก ซึ่งเราได้ขยายผลไปกับทางโรงเรียนต่างๆ ทั้งในตำบลโคกปรงและ ในอำเภอวิเชียรบุรีเป็นบางส่วน
ความร่วมมือของชุมชนและโรงเรียนที่เล็งเห็นคุณประโยชน์แฝกได้สร้างเครือข่ายการอนุรักษ์ดินและน้ำอย่างยั่งยืน